โอเคครับผมนี่เป็น Honda MSX นะครับผม ตัวล่าสุดครับโมเดล สองสิบ เลยนะครับคันนี้ นะครับ สองสิบ จริงๆครับคันนี้รถเดือนเจ็ดนะครับคันนี้นะครับผมวิ่งมา หกพัน กว่าโลนะครับผมดูดอกยางก่อนเลย นะครับ คันนี้พิเศษจริงๆนะครับ เป็นลายใหม่ล่าสุดแล้วครับผมเป็นลายที่ตอนนี้โชว์รูมก็ยังขายลายนี้อยู่นะครับสำหรับ MSX นะครับผม นี่นะฮะ สวยเลยครับคันนี้ใหม่มากครับ ใหม่จริงๆรถเดือนเจ็ดแท้ๆเลยครับ แล้วก็โมเดล สองสิบ แท้ๆครับคันนี้ นะครับผม ซึ่งถ้าในมือสองตอนนี้น่าจะมีน้อยคันมากๆครับผมแล้วก็สภาพคันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองแบบ เหลืองเหมือน Bumblebee ครับผมของ Transformer นะครับ สวยเลยนะครับผมแล้วก็ลายเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เหมือนยุค อวกาศเหมือน Transformer นะครับ สวยมากครับผมคันนี้มีเล่ม แล้วก็มีสมุดคู่มือมาให้นะครับผม แล้วก็ สมุดรับประกันข้างหลังก็มีมาให้นะฮะ อันนี้ ครบเลยครับอุปกรณ์นะครับผม กระจก แล้วก็บังโคลนมีครบหมดนะครับคันนี้ นะครับโอเคเราไปดูสภาพรถกันเลยครับผม สวยครับลายนี้ลายใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมโชว์รูมก็ยังขายลายนี้อยู่นะครับ โฉม ล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับโมเดลปัจจุบันครับ โอเคไล่ไปดูสภาพเลยครับ สวยมากครับผมดูได้เลยนะฮะ ลายของเขาเนี่ย เนี่ยครับ สำหรับผมคิดว่ามันสวยกว่าลายเก่าหรอกครับ สวยกว่าจริงๆนะ ดูตัวจริงแล้วสวยเลยนะครับผมนี่ เป็นสีเหลืองนะครับ นี่ครับผม Bumblebee นะครับ สภาพสวยมากครับคันนี้สวยมากจริงๆนะครับผม เหลืองแบบนี้นะครับ ลายอย่างนี้นะครับผม นี่ดูสภาพเครื่องครับ โมเดล สองสิบ แท้ๆครับผมรถเดือนเจ็ดนะครับ วิ่งมา หกพัน กว่าโล นะครับผมสภงสภาพนี่สวยจริงๆ พิเศษเลยครับ MSX นี่เป็นมือสองที่ได้ตัวเดียวเหมือนกับออกมือหนึ่งเลยครับคันนี้ นะฮะ พิเศษสุดๆครับ หายากครับ โอเคครับดูเครื่องข้างนี้ครับ เนี่ยนะครับ ล้อครับผม เป็นดิสหน้าหลังนะครับผม น้ำหนักเขาจะไม่หนักอะไรครับ ประมาณร้อยกิโลนิดๆนะฮะ ประมาณนั้นเองนะครับ ขี่ง่ายครับ แล้วก็พวกคลัตช์เกียร์เนี่ยนุ่มจริงๆนะครับ MSX ไว้ใจได้เลย นะครับผม ข้างหน้าก็จะเหมือนเดิมนะครับ เป็นไฟเหมือนเดิม นะครับผม บังโคลนหน้าโช้คหัวกลับครับ upside down โช้คนะครับ โช้คหน้า นะครับผมข้างหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันของ Nissin เหมือนกันนะครับ ทั้งคู่เลย นะครับผม โอเค นี่ฮะข้างบน ตรงถังตรงนี้ก็จะเป็นรอยนะครับรอยใช้งานครับไอ้ครอบถังสีดำตรงนี้นะครับพลาสติกตรงนี้นะครับผมเป็นรอยใช้งานธรรมดานะครับผม เดิมๆเลยครับเดิมๆหมดเลยคันนี้นะครับโอเคครับดูหน้าไมล์ครับผม หกพันเก้าร้อย โลครับ ประมาณนี้ แต่ว่าสภาพสวยมากครับสวยมากเบาะนะฮะ เนี่ยไฟท้ายไฟเลี้ยวเดิมนะครับ เดิมๆหมดเลย ใหม่มากๆครับ ลายนี้สวยด้วยนะครับผม ใครหาลายปัจจุบันอยู่ผมแนะนำเลยคันนี้ โมเดลสองศูนย์ เดี๋ยวผมให้ดูเล่มก่อนแล้วกันนะว่ามันเป็นโมเดลสองศูนย์จริงหรือเปล่า นะครับ แบบหนึ่งเนอร์นะครับผมวางสมุดนี้ก่อน นี่นะครับผมรถจดนะครับ สิบกรกฎาคมนะครับ หกสามนะครับผมเดือนเจ็ดวันที่สิบแล้วก็ นี่ครับรุ่นปีครับเป็นโมเดลล่าสุดเลยครับ ปีคศสองศูนย์สองศูนย์นะครับ ก็คือตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมสำหรับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ คันนี้เนาะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ ตาก็ง่ายๆครับหัวฉีดครับ นิ่มๆเลย นะครับ เดิมๆนะครับคันนี้ นี่ครับ เสียงจะนุ่มๆครับเหมือนในไม่ได้ทั่วไปแล้วครับผมเปลี่ยนแค่พวก ชุดสีแค่นั้นนะครับสำหรับโมเดลใหม่นะครับผมส่วนเครื่องก็ยังเหมือนเดิม นะครับ เหมือน เอ็ม เอส เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส เอฟ นะครับ เหมือนกัน นะ โอเค ลองเบิ้ลนะ นะ ประมาณนี้ครับผม นุ่มๆเครื่องแน่นครับ เกียร์นุ่มจริงๆครับลองมาแล้วนะครับผมขับดีครับ แนะนำเลยนะครับลายใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ ราคาลงมาจากมือหนึ่งเยอะมากครับผมได้ลายมือหนึ่งสภาพก็ถือว่าสวยมากๆแล้วครับคันนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกมันจะมีรอยตำหนิตรงนี้นะครับผม ครอบถังนะครับเป็นรอยใช้งานนะครับผมพวกรอยเข็มขัดรอยไว้ของครับมันก็เป็นปกติครับของรถมือสองนะครับ นะฮะอ๋อลืมดูไฟสูงต่ำเดี๋ยวเปิดไฟสูงต่ำให้ดูก่อนนะครับ เช็คนี่ครับต่ำอยู่นะครับสูงต่ำติดหมดนะครับ ครบนะครับ ไฟท้ายรู้สึกจะให้ดูแล้วนะครับดูอีกรอบหนึ่ง นะครับผมชัดๆนะฮะ นี่ครับ สวยเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ คันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ลายใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะครับผมเพิ่งเข้ามานะครับผม ซึ่งตอนนี้มีในตลาด มือสองน้อยมากๆแล้วครับแล้วก็สภาพนี้สีนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมผมคิดว่าสีนี้สวยมากครับ มันเป็นสีเหลืองเนี่ยฮะแล้วก็เป็นลายนะครับสวยจริงๆนะครับผมส่วนคลิปรีวิวผมก็รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เอ็ม ลายใหม่ล่าสุดนะครับโมเดลสองศูนย์ สองศูนย์แท้ๆครับคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็จดวันที่สิบเดือนเจ็ดนี้เองครับเพิ่งใช้รถมาแค่สี่เดือนนะฮะแค่นั้นเองนะครับผมรถสี่เดือนราคานี้นะครับครับได้ลายเหมือนมือหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมติดต่อมาได้ครับสวัสดีครับ